ใส่รูปภาพในรายชื่อเบอร์มือถือ วิธีทำง่ายๆ ยกตัวอย่างว่ามีคนรู้จักหรือเพื่อนของเราโทรเข้ามา ให้เห็นรูปภาพด้วยแบบนี้นะครับ วิธีทำให้เราแตะที่แอปการโทร ต่อไปให้เราแตะที่รายชื่อ แตะเบอร์เพื่อนที่เราต้องการใส่รูป ต่อไปให้เราแตะที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวอย่างในคลิปจะเลือกรูปภาพ แล้วให้เราเลือกรูปภาพได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเราเลือกเสร็จแล้ว ตัดขอบหรือลากตำแหน่งรูปให้เหมาะสม ถ้าได้ตามที่ต้องการแล้ว แตะที่เสร็จสิ้น เราก็สามารถใส่รูปภาพในเบอร์มือถือได้เรียบร้อยนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ